สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับผม มาครับมามื้อนี้ นุ้งนี่ได้นี่ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งครับนี่ แนวสมแก่ซวงยามบ่ายๆนะครับผมนี่ครับแจว ผลคนเลยพี่น้อง เอาลงมือเลย มื้อนี้มากับน้องทรายนะครับพี่น้องหนาคือกันบ่ครับผม
สวัสดีครับผม
<laughs> เอา ลงเลยลงมือเลย บักขามดองกับบักม่วงนะพี่น้อง อืม
อืม แซ่บ ขามแซ่บเลย
อืม เนื้อแน่นๆครับพี่น้อง
แซ่บ
กรอบ บรรยากาศยามบ่ายๆ อืม เอาลองอันนี้ไงเบิ่งดู
แซ่บ
อืม เก็ดแขวได้อพี่น้องบัดนี้ อืม
อืม
บุ้ย กินเข้ากับอากาศร้อนๆพี่น้องจักหน้าหนาวหรือหน้าร้อนบุนี่ พอแล้วบ่
พอยัง
เอาพี่น้อง เพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นุ๊กนิคนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของนุ๊กนิคแล้วนะครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุขทุกคนนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ